สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้น้องซาร่าจะพาทุกคนไปไหว้ขอพร วัดป่าดงหนองตาลนะคะ ทุกคน ตอนนี้น้องซาร่าก็มาถึงวัดแล้วนะคะ ทุกคนให้ชมบรรยากาศที่วัดนะคะ วัดสวยงามมากนะคะร่มรื่นมากนะคะ รู้สึกอิ่มบุญมากเลยนะคะ ทุกคน นี่ค่ะให้ชมบรรยากาศที่วัดก่อนนะคะ น้องซาร่าก็มาถึงวัดแล้วนะคะ น้องซาร่าก็ซื้อเครื่องไหว้มาไหว้พระ ไหว้พระก่อนนะคะ ไหว้พระตรงนี้ก่อนนะคะ ทุกคน เสร็จแล้วก็ไหว้พระเสร็จแล้วก็ ไปไหว้อีกจุดหนึ่งนะคะ มาไหว้ตรงนี้ต่อนะคะ ไหว้ พ่อปู่เกศแก้วกับแม่ย่าละอองดาวนะคะ ตรงนี้นะคะ ก็ซื้อเครื่องไหว้มาไหว้นี่ค่ะ นี่ค่ะ ตรงนี้ก็คือ พ่อปู่เกศแก้วแม่ย่าละอองดาวนะคะ ไหว้เสร็จแล้วก็ ไหว้เสร็จแล้วก็ลงไปชมบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ได้เลยนะคะ บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์มีทั้งหมดสิบบ่อเลยนะคะ แต่ละบ่อก็จะไม่ขนาดก็จะไม่เหมือนกันสีก็จะไม่เหมือนกันนะคะ เดี๋ยวน้องซาร่าพาไปชมเลยนะคะ ทุกคน ใครเคยมาบ้างแล้วคะ วัด ป่าดงหนองตาล ถ้าใครเคยมาแล้วก็คอมเมนต์มาได้นะคะ ถ้าใครยังไม่เคยมาน้องน้องซาร่าแนะนำให้มาไหว้ขอพรนะคะ วัดสวยมากแล้วก็บรรยากาศดีมากเลยนะคะ ทุกคน แล้วก็ รู้สึกอิ่มบุญเลยนะคะ วันนี้น้องซาร่าก็มาแบบบรรยากาศดีมากไม่เจอฝนนะคะ ทุกคน ร่มรื่นมากเลยนะคะนี่ค่ะน้องน้องซาร่าพาชมบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ทั้งสิบบ่อเลยนะคะ ทุกคน เปิดไปชมด้วยกันกับน้องซาร่าเลยนะคะ ทุกคน ถ้าใครยังไม่เคยมาแนะนำมานะคะ วัดป่าดงหนองตาลนะคะ ทุกคนอยู่ที่จังหวัดอุดรธานีนะคะ ทุกคน ไปค่ะไปชมบรรยากาศไปชมบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์กับน้องซาร่าเลยนะคะ ทุกคน แต่ตรงนี้เขาก็จะให้ถอดรองเท้า ให้เดินเท้าเปล่านะคะ หรือว่าใครต้องใส่ถุงเท้ามาเดินนะคะ มันมันจะเป็นหินนะคะ ทุกคนนี่ค่ะ น้องซาร่าก็ จะพาชมแต่ละบ่อนะคะ ทุกคน สิบบ่อขนาดจะไม่เหมือนกันสีก็จะไม่เหมือนกันนะคะ ทุกคน วันนี้รู้สึกอิ่มบุญทำบุญ เหมือนพาทุกคนมาไหว้ขอพรด้วยกันมาทำบุญด้วยกันนะคะ ทุกคนสาธุสุขสมหวังไปด้วยกันนะคะ ทุกคน ได้บุญนะคะ อิ่มบุญไปด้วยกันนะคะ แล้วก็ชมบรรยากาศวัดสวยๆแล้วก็บรรยากาศดีนะคะร่มรื่นมากเลยนะคะ ทุกคน ให้ชมบรรยากาศที่วัดไปกับน้องซาร่าเลยนะคะ ทุกคน นี่ค่ะ น้องซาร่าก็จะให้ดูทุกคนดูบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์แต่ละบ่อก็ขนาดจะไม่เหมือนกันสีก็จะไม่เหมือนกันนะคะทุกคน มาชม เสร็จแล้วก็มาที่ ถ้ำนาคาธิบดี ศรีเวียงตาลนะคะทุกคนก็มาไหว้ขอพรตรงนี้ต่อนะคะทุกคน ไหว้ขอพรถ้ำ นาคาธิบดีศรี ตรงนี้ตรงต่อไหว้ขอพรตรงนี้ต่อเลยนะคะทุกคน ไหว้ขอพรตรง ตรงถ้ำอ่า เสร็จแล้วนะคะแล้วก็จะเราก็จะเดินไปไหว้อีก อีกที่หนึ่งนะคะ มาอีกที่นี้อีกที่หนึ่งนะคะทุกคน มาไหว้ พ่อปู่ขุนตาลตรงนี้อีกนะคะทุกคนแล้วก็จะมีบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ให้ทุกคนมา อาพรม นี่ค่ะ ไหว้ตรง ไหว้ขอพร พ่อปู่ขุนตาลก่อนนะคะแล้วก็ไปอ่าพรมบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์นะคะทุกคนแล้วก็สามารถบูชากลับ กลับด้วยได้นะคะทุกคน ให้ชมบรรยากาศไปด้วยกันกับน้องซาร่าเลยนะคะทุกคนวันนี้รู้สึกอิ่มบุญนะคะทุกคนเหมือนวันนี้ก็น้องซาร่าก็เหมือนพาทุกคนมาไหว้ขอพรไปด้วยกันทำบุญไปด้วยกันนะคะทุกคน นี่นะคะตรงนี้ก็จะเป็นบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์นะคะทุกคนทุกคนไหว้ขอพรพ่อปู่ขุนตาลแล้วก็มาพรมบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ ไปด้วยกันนะคะจุดบรรจุน้ำศักดิ์สิทธิ์นะคะแล้วก็สามารถบูชากลับบ้านได้นะคะทุกคน ตรงนี้ก็น่าจะเป็นตรงนี้จะเป็นเจดีย์ศรีขุนตาลนะคะทุกคนเจดีย์ศรีขุนตาลนะคะ วัดนี้ก็อยู่จังหวัด พระธาตุเจดีย์ศรีขุนอาเจดีย์ศรีขุนตาลโบราณ พันปีนะคะทุกคน ก็จะมี นี่นะคะ แล้วก็ให้น้องซาร่าก็ให้ทุกคนชมบรรยากาศที่วัด อีกรอบหนึ่งนะคะ วันนี้น้องซาร่าก็ขอบคุณทุกคนที่มาให้กำลังใจ น้องซาร่า นะคะทุกคน วันนี้ก็อิ่มบุญรับพรรับบุญทำบุญไปด้วยกันกับน้องซาร่านะคะ วันนี้ ขอบคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ